Honda Click 160 รุ่นปี 2025 คือการพัฒนาที่ก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนหน้า ด้วยเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 157 ซีซีที่ให้กำลังแรงขึ้นแต่ยังคงความประหยัดน้ำมันในแบบฉบับของ Honda เครื่องยนต์4วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้การตอบสนองที่นุ่มนวลและเร้าใจในทุกการเร่ง ความเร็วปลายทำได้ดีกว่าเดิมและยังคงความนิ่งแม้ใช้ความเร็วสูง บวกกับเทคโนโลยีการจุดระเบิดที่แม่นยำทำให้การขับขี่ในเมืองหรือทางไกลมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ดีไซน์ใหม่สปอร์ตดุดันและทันสมัย รูปลักษณ์ภายนอกของ Honda Click 160 2025 มาในโทนดีไซน์ที่สปอร์ตและเฉียบคมกว่าเดิม เส้นสายตัวถังมีความแข็งแรงพร้อมไฟหน้า LED แบบ full LED ทั้งคันที่ให้แสงสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน ชุดแฟริงด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ลู่ลมดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในด้านแอโรไดนามิก พร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราและเท่ในทุกมุมมอง มาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมัน ระยะทางความเร็วและระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะ สมรรถนะเหนือชั้นพร้อมระบบความปลอดภัยเต็มขั้น Honda Click 160 2025 มาพร้อมระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้าในรุ่นท็อปเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถแม้ในสภาพถนนลื่น พร้อมดิสเบรกขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและหลังที่ช่วยให้การควบคุมทำได้อย่างแม่นยำ ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงเมื่อเข้าโค้ง ระบบกันสะเทือนหลังแบบคู่เพิ่มความสมดุลในทุกพื้นถนน และยังมีระบบ Smart Key พร้อมสัญญาณกันขโมยและระบบตอบรับเมื่อหารถในที่จอด เพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ภายในใต้เบาะและฟังก์ชันอัจฉริยะ พื้นที่ใต้เบาะของ Click 160 2025 ยังคงเป็นจุดเด่นด้วยความจุที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้1ใบพร้อมพื้นที่เหลือสำหรับของใช้อื่นๆ พอร์ตชาร์จไฟ USB Type A ถูกติดตั้งไว้ในกล่องด้านหน้า เพื่อรองรับการชาร์จสมาร์ทโฟนระหว่างทางโดยไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ ระบบเปิดปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตำแหน่งกลางตัวรถ เพิ่มความสะดวกในการเติมเชื้อเพลิงโดยไม่ต้องยกเบาะ และช่องเก็บของด้านหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริง สีสันใหม่และความคุ้มค่าที่เกินราคา ปี 2025 Honda Click 160 เปิดตัวพร้อมสีสันใหม่ที่โดดเด่น เช่นสีแอร์ดมดำสปอร์ตพรีเมียมสีเทาด้านที่ดูหรูหราและสีฟ้าน้ำทะเลที่ให้ความรู้สึกสดใหม่ โทนสีใหม่เหล่านี้สะท้อนเอกลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่รักความเร็วและสไตล์ ระบบไฟส่องสว่างรอบคันถูกปรับให้มีความสว่างมากขึ้น ขณะเดียวกัน Honda ยังรักษาระดับราคาที่คุ้มค่าเหมาะกับทั้งวัยทำงานและวัยรุ่นที่ต้องการรถที่แรง ประหยัดและดูดีในทุกมุมมอง Honda Click 160 2025 จึงไม่ใช่แค่สกูตเตอร์ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีความทันสมัยและความภูมิใจในการขับขี่ของยุคใหม่